นรายการเงินล้านนะครับ กับลุมพินี TKO Special นี่เป็นทางด้านของมุมน้ำเงินครับนั่นก็คือทางด้านของอาชาไนยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นักชกจากจังหวัดอุดรธานีครับ ชื่อเดิมก็คือเพชรลูกฟ้างชอ เจอกับทางนี้ครับนักชกมุมแดงครับจากหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันฉลอง PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าวันฉลองสิทธิ์ซ้อน้องเดิมครับ ตานุนี่28 ปีไปแล้วนะครับทางด้านของวันฉลองครับ เจ้าของฉายาสายอันธพาลครับ ต่างศึกต่างสายมาเจอกันครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที1,400 บาท เป็นสถิติเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างวันฉลองและก็อาชาไนยครับ รูปร่างสูงยาวกว่านะครับทางด้านของอาชา
ยกที่ 1 ของมวยคู่ที่ 5 Round one of the fifth event.
ยกที่1ครับ ต้องขอบคุณทางด้านของผู้สนับสนุนศึกลุมพินี TKO ครับบริษัทไทยเบฟ มาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัด เคมีเกษตรช้างแดงครับเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร กำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงครับ และก็ขอบคุณครับ ทางด้านของ กิจกรรม Share for Share ครับโดย Modern Furniture ก็มอบเก้าอี้ทองของ Modern Furniture นะครับให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนก็ติดตามรายละเอียดได้นะครับ ทาง Facebook ศึกลุมพินี TKO ครับ รวมไปถึงจิวเจิ้งปูเซินครับต้นตำรับสมุนไพรจีนบำรุงร่างกาย คิดถึงโตโยต้าคิดถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ยกที่1ครับ น่าสนใจมากนะครับสายอันธพาลครับ จะสกัดทางดังมวยรุ่นน้องได้หรือไม่นะครับ วันฉลองนี่3ฟอร์มหลังก็แพ้โยธินเอฟเฟกรุ๊ปนะครับ นักมวยในสายศึกของเพชรยินดีครับและมาชนะสปรินเตอร์แปงกองปราบ และก็ล่าสุดนี่ไปแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ นิชิกาวะทานาจินะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับเมื่อ5 ธันวาคมที่ผ่านมาครับปลายปีที่แล้วครับ ส่วนทางด้านของอาชาไนยเพชรยินดีอะคาเดมี่ก็ชนะคะแนน9กรัตจิตเมืองนนท์ครับแพ้โยธินเอฟเอกรุ๊ป และก็ชนะหยกมรกตวสังประภัย ฟอร์มดีมากนะครับก็แพ้เพียงโยธินเนี่ยครับทางด้านของอาชาไนยครับก็ต่างคนต่างแพ้โยธินเอฟเอกรุ๊ปมาครับธนงพุ่มพาณิชย์หรือว่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนังนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ให้คะแนน3ท่านก็มีอนันต์เปี่ยมสุคนมนัสนิ่มมณีและก็สินชัยรัศมีเฟื่อง 116 ปอนด์ครับก็ยังหยอกเอินกันอยู่นะครับหยอกแบบเจ็บๆนะครับหยอกแบบมวยไทยครับนี่คือมวยไทยเต็มรูปแบบ5ยกครับ นี่คือนักชกแถวหน้าของเมืองไทยครับ ในเวทในน้ำหนัก115 ปอนด์116 ปอนด์ครับ จ้วงหมัดเจอแข้งซ้ายของวันฉลองก็บวกหมัดสู้ครับวันฉลองแข้งซ้ายนี้หลุดไปครับ แม่วันฉลองกวักมือเรียกเลยครับมาสิน้องมาเดี๋ยวพี่จะเตะให้ กำลังสดกำลังห้าวนะครับอาชาไนยครับโยนเข่าขวายาวๆครับแบบไม่ต้องจับเติมให้อีกหนึ่งดอก ฟันศอกขวาไม่โดนครับวันฉลอง หมดยกที่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่ง
เอาละครับเข้าสู่ยกที่สองครับ วันฉลองเจออาชาไนยครับศึกเพชรเกียรติเพชรรายการเงินล้านครับ ผลงานของพันตรีหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์ครับ ตลาดหลักทรัพย์ในยกที่สองครับ วันฉลองได้เปรียบ 5-4 นะครับ ในสายตาของเซียนมวยครับ เป็นฝ่ายขยับเดินบ้างครับวันฉลองในยกนี้ อาชาไนยถอยตั้งรับ แข้งซ้ายครับวันฉลองครับ กระแทกหมัดขวาครับอาชาไนยรอบวกครับ แข้งขวาครับอาชาไนย ถีบซ้ายครับวันฉลอง ก็อุ้ยบัดขวาครับ แม่คอแทบหัก ถึงกับหน้าหงายทีเดียวครับวันฉลอง แข้งซ้าย แข้งซ้ายครับนี่ครับ ฉายาซ้ายอันธพาลไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ ข้างหลังนี่ปักว่าโกแก่ครับ ตีไม่ได้ครับกรรมการธนงพุ่มพานิชแยก สับมือชกต่อครับ แข้งขวาครับอาชาไนย ขวาเจอซ้ายแน่นอนแล้วครับ มวยคนละทางครับมวยซ้ายกับมวยขวาแต่หันหน้าเข้าหากันนี่มันอยู่ฝั่งเดียวกันครับกลายเป็นทางเดียวกันซะอย่างนั้น ได้อย่างหนานะครับแต่ว่าเสียเปรียบช่วงครับวันฉลอง แล้วก็เสียเปรียบวัยครับ ค่าตัวกู้อยู่ที่ประมาณ 80,000 บาทนะครับวันฉลองครับ อาชาไนยนี่ค่าตัว 65,000 คู่แข้งขวาสวยครับ ขวามาอีกทีหนึ่ง หมัดซ้ายหมัดขวาครับ โอ้ยโดนหมัดขวาครับ นี่แหละครับ เดินรุ่มร่ามไม่ได้ครับอาชาไนยนี่มีหมัดขวาเอาครับวันฉลองเอาคืนบ้างเอาเจอกระแทกหมัดขวามา แข้งซ้ายครับวันฉลองครับ เจาะยางแล้วก็ขึ้นบน เกมเร่งแล้วครับหมัดขวาถีบขวาครับอาชาไนย นอกจากชัยชนะแล้วก็ อีกนัยยะหนึ่งก็แหมเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีของสองศึกใหญ่ครับในตำนานของมวยไทยครับ ศึกเพชรยินดีอุ้ยแข้งซ้ายของวันฉลองครับแล้วก็อาชาไนยฮุกซ้าย ค่อยๆโยกหมัดขวาหมัดซ้ายแล้วก็สับขาครับหมัดขวาหมัดซ้ายคืนเหมือนกันครับอาชาไนยหมดยกครับหมดยก
หมดยกที่สอง
ดูภาพช้าๆชัดๆนะครับเนี่ยครับ โยนเข่าขวาครับแบบไม่ต้องจับครับอาชาไนย นี่ครับหมัดขวาหน้าหงายครับวันฉลองนี่ออกแข้งซ้ายครับ
พี่เลี้ยงลงครับ
จังหวะใครจังหวะมันนะครับ
ยกที่สาม
สับมือชก ขอบคุณทางด้านของแผ่นหลังคาโพลี่นะครับมั่นใจใช้ลูมิน่าและก็ขอบคุณทางด้านของจิวเจิ้งปูเซินนะครับ ต้นตำรับสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายครับ 026882324 คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ สับศอกแล้วก็แทงเข่าครับเอาละครับแลกแล้วครับยกนี้แลกแล้วครับ แข้งขวาเจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับอาชาไนยฟันศอกซ้าย จ้วงหมัดมาครับหมัด1 2 3ครับวันฉลองเจอมวยรุ่นน้อง บีบพื้นที่ถึงตัวแบบนี้ครับ ต้องกอดไว้ก่อนครับเผาเวลาครับ ยก3นี่ปล่อยตัวมานะครับเซียนมวยบนล็อกนี่ยังมองไปที่วันฉลองนะครับได้เปรียบประมาณ 7-4 ครับ เอา หัวทิ่มลงไปทั้งคู่ วันฉลองอยู่ข้างบนครับ ที่มุมแดงครับหน้าบ้านวันฉลองครับ อาชาไนยเดิน ตีเข่าซ้ายครับอาชาไนย ตีเข่าซ้ายครับ วันฉลองก็พยายามจะขวางครับนี่ลากมาครับล็อกคอแล้วก็ลากมาตีครับ หมัดซ้ายครับอาศัยลูกหนักครับวันฉลอง ตีเข่าขวาครับอาชาไนย ตีซ้ายรอจังหวะอยู่แล้วนะครับนี่ครับกรรมการธนงครับรับศีรษะได้ทันครับยอดเยี่ยมมากนะครับนี่คือกรรมการเนื้อดีของสนามมวยเวทีลุมพินีครับ และก็สนามมวยระดับประเทศครับ ก็มี2มาตรฐานนะครับที่ทางด้านของ สนามมวยก็มีราชดำเนิน1มาตรฐาน ลุมพินีก็คือ2มาตรฐานอันดับต้นๆครับ อย่าไปมองว่าผิดเพี้ยนนะครับว่า2มาตรฐานคือมาตรฐานก็คือมีทั้ง2สนามเนี่ยครับ อ้าวฟันศอกหมัดขวาไม่โดนครับโดนหมัดซ้ายหมัดขวาของวันฉลองครับมาแลกหมัดกันแล้วครับแข้งซ้ายซ้ายมา อาชาไนยถึงตัวตลอดครับมีเข่าเสียบซ้ายครับ หมัดซ้ายลำตัวครับ วันฉลอง กรรมการแยกออกมา ถือว่าเป็น2เมกะของวงการมวยครับลุมพินีราชดำเนินครับ สร้างคนสร้างชีวิตมาโอ้โหเป็นหลายหมื่นหลายแสนคนแล้วนะครับ กรรมการธนงผู้มานิตแยกครับ จับได้ตีไม่ได้แยกดีกว่าครับเสียเวลาครับแข้งขวาอาชนัยมา2แข้งครับวันฉลองโต้ไป1ตีเข่าซ้ายครับอาชนัย เกมค่อนข้างจะเข้มข้นเบียดแล้วนะครับตอนนี้หมัดขวาครับอาชนัยถึงตัวเสียบ ขวาเจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับ มาสิครับมาสิเอาแข้งซ้าย เจอขวาครับ แล้วก็หมดยกครับ
หมดยกที่3 End round 3
หมดยกที่3นะครับโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับ คนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับมาสืบสานตำนานเพชรยินดีครับ ก็แทนคุณพ่อแล้วครับเสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ที่นั่งสนับสนุนอยู่เบื้องหลังครับ เช่นเดียวกับโปรโมเตอร์วันนี้ครับก็เป็นสายเลือดใหม่ของคนวงการมวยครับเป็นโปรโมเตอร์หญิงนะครับแล้วก็เป็นนายทหารด้วยยศพันตรีหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์ครับ ลูกสาวของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร ลูกไม้หล่นใต้ต้นครับ เอาละครับยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ราคานี้กลับไปยันเสมออาชาไนยนะครับ โอ้โหยก3นี่เดินถึงตัวตลอดครับ พอมายก4นี้วันฉลองไม่ถอยแล้วนะครับเอารัดปั้มเอาดันล้ม หลุดออกนอกเชือกเลยครับแม่โชคดีครับศีรษะนี่ไม่ไปฟาด บริเวณบล็อกของกรรมการให้คะแนนครับ ตีเข่าขวาครับแต่ว่าวันฉลองก็ขวางไปครับเนี่ยครับทำให้อาชาไนยตีลำบากจับลำบากครับ เมื่อจับลำบากมันก็ตีลำบากครับก็เกมใครเกมมาแล้วครับแข้งขวาเจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับ ตั้งขาไว้ตั้งขาไว้ตีโค้งๆครับอาชาไนยเจอเสียบซ้ายจากวันฉลอง ขวางดันหน้าครับ กรรมการแยก แข้งขวาครับอาชาไนยครับ วันฉลองขวางนี่ครับปักว่าโกแก่ครับ โกแก่มันทุกเม็ด แต่ดูมวยอย่างนี้ไม่ต้องกินถั่วครับ มันแน่ๆครับ บรรยากาศมันได้ด้วยครับรายการเงินล้านนี่คือคนเยอะเสียงเชียร์ดัง ตีเข่าขวาครับอาชาไนยวันฉลองก็ขวางโอ้ชักจะขวางอยู่เหมือนกันครับนี่ครับแม่อาชาไนยก็ตีลำบากโอ้โหเวียงล้มไปเลยครับ เวลาแกเดินเข้าไปแทงเข่านี่ครับเอียงข้างให้ครับอาชาไนยครับ เอียงข้างให้แล้วตัวเองก็ต้องเอี้ยวตัวครับเอี้ยวตัวที่แทงด้วยเข่าขวาครับ เรียกว่า ทำให้ตัวเองลำบากมากยิ่งขึ้นครับ เจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับ โอ้หยุดไปเหมือนกันนะครับอาชาไนยเจอแข้งซ้ายเอาถีบขวาไปครับวันฉลอง ถีบซ้ายครับ ตั้งกำแพงขวางไว้แล้วก็รวบ โอ้โหเอาละครับยุ่งเลยครับแบบนี้ครับ ชักจะตีไม่ได้แล้วครับเจอแข้งนี้เรียกว่าหยุดไปเลยหยุดไปเลยครับ ไล่ขาไม่เสร็จสับต้องกัดฟันสู้ครับอาชาไนย ถีบขวา รวบ โอ้รวบไว้เสร็จสับเลยครับ โอ้รวบเผาเวลาครับนี่คือความเก๋าของวันฉลองครับ รวบใต้ปีกครับรวบใต้ปีก กรรมการแยกออกมาครับ ธนงผู้พาณิชย์ แข้งซ้ายครับวันฉลองถีบซ้ายไว้ ไม่ใช่สะพานผุๆที่มวยรุ่นน้องจะผ่านได้ง่ายๆครับเอาละครับพยายามเด้งตีครับ อาชาไนยแต่ได้ทีเดียวครับหมดยกซะก่อนนะ
หมดยกที่ 4 End round 4
หมดยกที่4ครับเดี๋ยวพักอีกสักครู่ที่จะ ดูศึกลุมพินี TKO Special เสร็จปุ๊บก็ อาบน้ำเตรียมตัวครับเข้าวัดทำบุญครับเวียนเทียนครับ ชำระจิตใจให้ สะอาดบริสุทธิ์แต่บนเวทีนี่โรมรันกันต่อครับ ยกสุดท้ายนี่ตลาดหลักทรัพย์โอ้โหไกลเหลือเกินนะครับ ต่อแพงมากครับวันฉลองครับ อาชาไนยนี่ไปโดนแข้งซ้ายแล้วมีโอกาสยุบให้เห็นนะครับโอ้โหโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว ยังไม่ท้อนะครับ อาชาไนย ก็ดูลักษณะการจับนะครับจับแบบไม่ต้องตีครับ ยังไม่ท้อครับอาชาไนยก็หมัด 1-2 แทงเข่า ตีเข่าขวาครับอาชาไนย โอ้แกจับอยู่เลยครับ ฝันศอกครับอาชาไนย อายุยังน้อยนะครับ ยังมีโอกาสไปได้อีกไกลครับ ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ซะด้วยครับถือว่าเป็นค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานครับ มีเรื่องของโภชนาการเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย ก็คลักเคล้ากันไปแล้วครับ ส่วนวันฉลองก็แม่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนี่นักมวยค่าตัวเงินแสนนี่เดินชนไหลกันเป็นว่าเล่นฮะ นักมวยดังทั้งนั้นครับ ถีบซ้ายไปครับวันฉลอง อาชาไนยพยายามหาช่องเจาะนะครับแม่ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าบันทึกสุดท้ายของอาชาไนยต้องเป็นบัตรแล้วครับ เตะสูงครับวันฉลอง พอในปุ๊บคราวนี้วันฉลองเอียงข้างบ้างแล้วครับ เอียงข้างป้องกันบ้างแล้วครับ คลื่นลูกเก่าคลื่นลูกใหม่ครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับพี่น้องแฟนมวยครับก็ติดตามได้นะครับทางช่อง 9 MCOT HD แล้วก็ Modern Nine TV ครับ ถ่ายทอดสดมวยดีๆให้ได้ชมกัน รวบและตีเข่าตีเข่าขวาครับเด้งตีซ้ายโต้ครับทางด้านของอาชาไนย ตบก้นน้องไป2ทีครับวันฉลองประมาณนั้นพอแล้วน้อง ทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วครับไฟนี้พี่ขอแล้วกัน มีอัดฉีดจากเสียแขกเป็นแสนนะครับวันฉลองนี่ ก็ชกไฟหนึ่งไฟหนึ่งนี่ก็ต้องมี ไม่ต่ำกว่า 180,000 บาทนะครับหรือว่าไม่ต่ำกว่า 200,000 แล้วครับ ค่าตัวนี่ก็ ถ้าเกิดชกเดือนละครั้งก็มากกว่าเงินเดือนรัฐมนตรีครับ ตีกลองเชิดแล้วครับ วันฉลองก็ไม่อยากทำครับ หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้าย
นี่ครับนี่คือ ความงดงามนะครับแฟนมวยครับ
End final round.
หัวอก นักมวยครับก็หัวอกเดียวกันการธนงพุ่มพาณิชย์รวบรวมคะแนนครับคะแนนออกมาเอกฉันท์3เสียงนะครับ49-47ครับจากอนันต์เปี่ยมสุคนมนัสนิมณีและสินชัยรัศมีเฟื่อง
ผลการตัดสินมวยคู่ที่
ชูมือไปที่
5 นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
วันฉลอง PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ
The boxer in red corner win by points.
เป็น ฝ่ายได้รับการชูมือเหนืออาชนัยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ สายอันธพาลจากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับ เนี่ยครับ เก่าแต่ยังเก๋าอยู่แล้วก็วันนี้เก๋าเอาอยู่ด้วยครับ
ผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่ 5 กรรมการอนันต์เปี่ยมสุคน
ให้ช่างภาพถ่ายครับว่าข้างหลังครับโกแก่ครับ